และแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับ Gachiakuta EP ที่ 11 นะครับอนิเมะ อีกเรื่องนะครับที่กำลังสตรีมมิ่งแล้วก็ on air อยู่ในเวลานี้หลายๆคนนี่ดูกันแล้วก็สนุกสนานนะครับมาคุยกันครับว่ารู้สึกยังไงในตอนนี้ ตอนนี้เป็นการเปิดตัวละครใหม่ครับในเขต เขาเรียกว่าอะไรนะ เขตต้องห้ามที่พวกรูโดกับเหล่าพ้องเพื่อน พยายามจะมาหาเบาะแสที่จะไปโลกเบื้องบนนะครับ ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วได้เจอกับผู้หญิงน้องคนหนึ่งที่บอกว่าจะพาไปบ้านอาโมอาโมอ่ะกูคิดว่าน้องคนเนี้ย จะพาไปหาคนที่ชื่ออาโมอีกคนนึง สรุปว่าน้องคนนี้นี่แหละครับชื่ออาโมครับ <laughs> น้องคนนี้นี่แหละอาโมครับผม เป็นการเปิดตัวละครที่บอกเลยว่า ดูจากรูปลักษณ์ภายนอก ตัวเล็กๆน่ารักเซ็กซี่แต่งตัวนี่โหเห็นกกนอ ปลุกใจชายหื่นอีกแล้ว แต่ว่า พอคุยเข้าคุยเข้าแม่งมึงบ้าอีห่า <laughs> แม่งบ้าครับจิตป่วน โอ้โหรู้สึกว่าการ์ตูนเรื่องนี้ พวกตัวร้ายจาก character นี้หลายคนนะ มาจิตป่วนอีกแล้วจิตป่วยจิตป่วยออกแนวแบบจิตๆหน่อยนะครับ ที่พิเศษคือน้องคนนี้เนี่ย อาโมเนี่ย มีซีรีส์อุปกรณ์ที่มีสัญลักษณ์เหมือนกับรูโดครับ แต่ของน้องคนนี้จะเป็นรองเท้า แล้วก็ดูเหมือนความสามารถพิเศษของน้องเนี่ย ยังไม่ค่อยแน่ชัดในตอนนี้แต่ที่แน่ๆคือปล่อยกลิ่น ให้ คู่ต่อสู้ได้สูดเข้าไปแล้วก็เหมือน อารมณ์เหมือนโดน น้องอาโม่บังคับจิตใจทำให้เหมือนแบบเข้าใจว่าจะต้องไปปกป้องน้องไปเป็นเพื่อนน้องอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ค่อยชัดเจนนะผมรู้สึกผมดูตอนนี้ไปแล้วแม่งก็รู้สึกอึดอัดอะ เหมือนปวดหัวตามอาโม่อาโม่แม่งปั่นหัวคนดู อาโม่มันปั่นหัวตัวละคร ในเรื่องยังไม่พอมาปั่นหัวคนดูอีกนะครับ ถ้าจะให้คะแนนตอนนี้ ยังไงดีวะเนี่ย เฉยๆนะแต่ก็สนุกได้นิดหน่อย ขอเขียนป้ายก่อน คิดไปคิดมาตอนนี้ดูรู้สึกไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่วะเดี๋ยวขอเขียนคะแนนใหม่ เอาไป6คะแนน ตัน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  ตอนแรกอาจจะให้7เว้ย คิดไปคิดมาตอนนี้ไม่ลื่นว่ะดูแล้วรู้สึก อึดอัด มัน ไม่ค่อยเคลียร์ด้วยมันยังไม่เคลียร์มันต้องดูตอนหน้านะผมว่านะเรื่องพลังของน้อง อาโมเรื่องอะไรต่างๆนะครับเลยได้6นะฮะโหกระดานดำขี้เหร่จิเป่งโคตรเปื้อนเลย เพื่อนๆในกี่คะแนนกันลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็บทสรุปตอนนี้ทุกคน โดนน้องอาโมควบคุมหมดแล้ว เหลือแค่ซังกะกับ ทัมซี่นะครับไอหัวขาวในตอนจบ ที่ตอนนี้จะต้องแบบร่วมมือกัน เพื่อ ทำให้ทุกคนได้สติ ตอนนี้ผมรำคาญใครรู้ปะ รำคาญลูโดไอ้เหี้ยลูโดนี่แม่ง น่ารำคาญอ่ะมึงนี่โอ้โห บ้าเหี้ย แต่อย่างว่านะพระเอกแม่งบางเรื่องอ่ะโชเนนมันจะชอบประมาณนี้ว่ะ ลูโดนี่แม่งเมื่อไหร่มันจะเก่งวะ ดูท่ามันจะยังแบบพัฒนายากเหมือนกันเหมือนได้พลังจิงกิมาแล้วเหมือนจะเก่งขึ้นเหมือนจะมีความนิ่งขึ้น แต่พอโดนเรื่องราวอดีตของตัวเองนิดหน่อยๆบ้าตามเลยครับ มีน้องเห็นน้องจีวะ ที่เคยทอดทิ้งตัวเองไปอะตอนอยู่โลกเบื้องบนน่ะ แล้วก็เห็นเหล่าทหารที่อยู่โลกเบื้องบนแม่งคลั่งเลยจ้า เฮ้ยแต่ประเด็นที่น่าสนใจในตอนนี้อีกเรื่องที่น่าสนใจคือพลังของไอเนี่ยเดลมอนน่ะ เรายังไม่เคยเห็นเลยนะ ได้เห็นในตอนนี้ว่าหลังจากเดลมอนแม่งไปเป็นแฟนคลับของอาโม เดลมอนแม่งมีพลังที่แบบ ใช้เหมือนอารมณ์แบบสายยางฉีดน้ำครับผม แล้วมีหลายระดับซะด้วยว่ะ สายฉีดตูดนั่นแหละพูดง่ายๆอ่ะ ปกติแล้วเพื่อนก็พูดอยู่ว่าเดลมอนไม่เคยใช้สายฉีดอ่ะ กับคน ฉีดใหญ่ๆอ่ะนะสายฉีดใหญ่อ่ะนี่ควักสายฉีดอันเบลเลอร์เลยแทบจะระเบิดรูดากออกมาอันนึง โอ้โห ฉีดน้องรูอะไรนะ มันจะมีจังหวะหนึ่งที่ฉีดน้องริโยแต่น้องริโยหลบได้ ถ้าโดนนี่ไส้แตกแน่นอน ดูสายฉีดซะก่อน ดูรู <laughs> บอกเลยว่ารูบาน ดีนะน้องริโยหลบ มาคอมเมนต์กันหน่อยครับได้ให้กันกี่คะแนนครับตอนนี้นะ ก่อนจะลาจากกันไปคุยกันสั้นๆไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าอาโมจะกลับใจไหมหรืออะไรยังไงเนี่ยรำคาญลูโดครับตอนเนี้ย ลูโดไอ้สัส ยังไม่นิ่งยังไม่นิ่งยังต้องใช้ประสบการณ์อีกเยอะ จบไวจังเหรอแอดเอิร์ธลูโดจัดอีเด็กนี่ซิ <laughs> คาเนตบอก น้องอาโมเห็นว่าแอดเอิร์ธคลั่งนะข้างอาโมน่ารักเป็นยังไงล่ะจิตป่วนเลยไหมละมึง ปั่นเลย องค์นี้ทัมซี่น่าจะได้โชว์ทัมซี่เราก็ยังไม่เห็นพลังของเขานะ ตอนหน้าน่าจะได้เห็นร่วมมือกับซังกะนะทัมซี่ เดี๋ยวให้ดูทัมซี่อีกรอบนะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ผมเดาว่าทัมซี่น่าจะเก่งว่ะ ดูจาก character แล้วดีไซน์นี่แบบดูจะเก่งนะ ผมว่า อุตส่าห์นึกว่าจะได้ดูทัมซี่โชว์ของตอนหน้าเลยครับมาแน่เลยครับ กับซังกะ อีกละ ซังกะได้โชว์บ่อยจังวะพูดถึงนะ ซังกะนี่แม่งเด่นมากเลยนะพูดถึงอะมาอีกแล้วซังกะอีกแล้ว ในมังงะพี่แกอย่างเท่ มีเว็บหนึ่งปกนาทีที่เท่าไหร่ครับแอดเอิร์ธ อาโมมีฉากสวยๆอยู่นะพี่พอเอาขึ้นปกได้อยู่ฉากไหนอะ บอกหน่อยดิ7พอตอนนี้จบแบบยังไม่ค่อยเดินเรื่องแค่เรารู้จักอาโมนี่ยังไม่รู้มึงรู้จักพอหรือยังเนี่ย ยังไม่ค่อยรู้ลึกเลยว่าพลังคืออะไรนะแต่รู้สึกว่ามันจะแบบควบคุม พวกฝั่งพระเอกไปแล้ว โดยการปล่อยกลิ่นมีการเฉลยให้เขาฟังด้วยนะ ถ้ามึงไม่บอกนี่มึงคุมเขาได้หมดเลยนะ มึงไปบอกเขาทำไมว่าให้เขาใส่หน้ากาก <laughs> มันจะมีจังหวะหนึ่งที่น้องอาโมบอกทำไมวะ ไหวตัวทันเลยซังกะกับไอ้ทัมซี่ รออาทิตย์หน้ากว่าจะได้ดูพี่ทัมซี่โชว์ของคุณฮอกถ้าอ่านแล้วอย่าเพิ่ง spoil มากนะครับ คุยแต่ เรื่องในอนิเมะพอนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้อ่านนะ ดูท่าน่าจะเก็บ ความรู้สึกที่อ่านไปแล้วไม่ไหวนะครับใจเย็นๆนะฮะคุยแค่ในเรื่องอนิเมะก่อนนะฮะ7 เต็ม 10มาครั้งแรกก็ตอนนิ่งๆเลย <laughs> ที่ผ่านมาเรทผมประมาณนี้ไม่เกิน 8.5 ถ้าตอนไหนมันจะนิ่งก็นิ่งอ่ะอีกเรื่องนึงแหละ แต่คนเขาสนุกกันมากๆเลยนะ Gachiakuta ผมไปแอบอ่านคอมเมนต์ YouTube มาที่เขาให้ดูฟรีในอนิวันอ่ะคนชอบกันมากเลยนะ5 เต็ม 10ไม่ได้ดูทำซี่โชว์ของ ก็บอกแล้วว่าให้เท่าไหร่บวก1ผมโดนอาโม่ควบคุมให้บวก1อ่ะ <laughs> เรียบร้อย มึงโดนกลิ่นของน้องอาโม่ไปด้วยเหรอ ใช่เลยครับคุณเจนพระเอกโชเนนแหละนะ แต่บางเรื่องก็ไม่ได้ประมาณนี้นะ เรื่องนี้จะออกแนวนึกถึงใครวะเนี่ย นิสัยคล้ายๆใครอ่ะ นิสัยคล้ายๆพระเอก Attack on Titan ว่ะเรื่องเนี้ย แต่ว่าเอเลนมันจะ dark กว่านี้หน่อย เหมือนพระเอกมีปมอ่ะพระเอกมีปมที่แบบเจออะไรมาหนักๆอ่ะ <laughs> นะจะลงประมาณนี้เนาะ เหมือนรดน้ำต้นไม้มันเกี่ยวกับอดีตพี่แก ผมว่าเรื่องความสามารถอ่ะ น่าจะยังไม่ชัดเจนแหละในตอนนี้แต่ว่าน่าจะชัดเจนตอนหน้าว่ะพลังของอาโม จริงๆมันก็พยายามจะเล่าเรื่องพลังของอาโมนะแต่กูก็เป็นคนดูที่โง่ซะด้วย แต่เอาง่ายๆเลยคือมันบังคับจิตใจ คนไปแล้วอ่ะ ถ้าเอาเข้าใจง่ายๆนะครับ โดยการสูดกลิ่นเข้าไปมีเหมือนแบบ เอาเรื่องความทรงจำในหัวอะไรมายัดใส่หาเหวอะไรก็ไม่รู้ รองเท้าปล่อยกลิ่นสะกดจิตเป้าหมายให้ได้เห็นภาพที่ผู้สวมกำหนดมั้งนะ ดูเป็นจิงกิสายปลอมแปลง ถึงกับเปลี่ยนกลิ่นตัวบุคคลรอบข้างยันตัวเองให้เป็นคนอื่นได้แต่แปลกจัดแค่กลิ่นก็สะกดจิตได้ ก็มันอาจจะเป็นกลิ่นที่ใช้จิงกิด้วยละมั้งมันก็เลยพิเศษนะฮะแอดฟ็อก เอาแบบง่ายๆเลยยกตัวอย่างนะ เอาแบบง่ายๆเลยนะคือผมว่าลูโดอ่ะชัดสุดเพราะว่าลูโดเราได้เห็นปูมหลังไงลูโด เหมือนมันได้ไปเผชิญกับเรื่องในอดีตอ่ะ ตอนอยู่บน โลกเบื้องบนได้เจอกับน้องอะไรนะชีวะใช่ไหม กับ พวกอะไรนะทหารน่ะ ที่มันเป็นศัตรูที่มันอยากจะล้างแค้นน่ะแต่ไม่รู้ว่า มันมีอะไรมากกว่านั้นถึงกล่อมให้ไปเป็นพวกของอาโมอ่ะแต่ว่าน้องลูโดอ่ะมองพวกเพื่อนๆเนี่ยเป็นพวกทหารไปแล้วอ่ะที่จะต้องการล้างแค้นอ่ะเห็นภาพหลอนไปแล้วอ่ะ ประมาณนั้นเนาะ ไอ้ทหารมันเรียกว่าอะไรนะลูโดมันเรียกทหารว่าอะไรนะ พวกคนเหล่านี้เรียกว่าอะไรนะ แต่รองเท้ามันก็จริงกี่ระดับซีรีส์นะถ้าความสามารถจะเพี้ยนขนาดนั้นก็ไม่แปลกใช่เลย Peacemaker ได้ดูยังครับPeacemaker ดูแล้วครับแต่ว่ารอตอนใหม่นะครับเหลืออีก3ตอนนะครับผมสวัสดีคุณเรือนนะครับสวัสดีคุณตูนนะครับผม ชอบเสียงพี่สปอยหนังมากครับขอบคุณมากๆเลยนะครับฝากติดตามด้วยนะทุกคนที่เข้ามา TikTok นะครับ ฝากกดติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับช่องอคติหนังนะอันนี้ผมไลฟ์ ทาง YouTube อีกช่องนึงของผม ไปกดติดตามกันด้วย ตอนนี้หงุดหงิดดูโดเหมือนกันจริงๆครับอุตส่าห์คาดหวังว่าจะจบที่แม่งโดดต่อยแม่งเลย อีจิวะผมละอย่างเค้น ใช่ครับใช่คาเนตขอบคุณมากเรียกว่าสาวกสาวกไอ้เหี้ยพวกทหาร มันก็พูดต้องหลายทีแต่แม่งความทรงจำผมแม่งมักจะหายไประหว่าง พูด หัวสมองไม่ค่อยดีแล้วขอบคุณมาก7 เต็ม 10ดูแล้วคิดถึงแฟนเก่า เลยเขาจะปกป้องเธอให้ได้ <laughs> แต่กูอยากรู้ว่า มันไปทำให้เนาะไอ้อะไรนะไอ้ตัวอะไรนะเดลมอนน่ะเห็นภาพหลอนอะไรวะ <laughs> มันเดลมอนแม่งถึงขั้นไปเป็นแฟนคลับเลย แต่ดูๆแล้วริโยจะโดนควบคุมง่ายขนาดนั้นเลยเหรอนั่นน่ะสิเราไม่ได้เห็นภาพด้วยว่าบางคนเนี่ยโดนเพราะอะไรอ่ะแต่เราเห็นแค่ลูโดอ่ะชัดเจนสุดเลย ว่า ทำให้ทุกคนกลายเป็นเหมือนสาวกลูโดก็เลยเหมือนจะปกป้อง กลายเป็นเพื่อนกับน้องอาโมไปซะอย่างนั้น ผมว่าแปลกๆไปหน่อยอาจจะเล่นละคร <laughs> น้องริโยเหรอ ไม่แน่นะ เอาจริงก็แอบผิดคาดครับนึกว่าซีรีส์จะมาสายเปลี่ยนสิ่งอื่นเป็นจิงกิสรุปรองเท้ามาคนละ skill เอ้ยถ้าเหมือนแบบพระเอกหมดก็ไม่สนุกก็ดีมันต้องแตกต่างหน่อย แสดงว่าซีรีส์ที่หัวหน้านักทำลายใส่ก็อาจจะอีก skill ใช่ ให้เดานะพลังนี้ใช้ไม่ได้กับคนที่ไม่มีคนที่รักพลังน้องเหมือนให้เห็นอาโมเป็นคนที่รัก ก็เป็นได้ครับผม ก็เป็นได้ครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม เดี๋ยวรอดูตอนหน้าแล้วกันใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ผมเข้าได้นะเวลาผมนัดดูอนิเมะผมจะนัดในกลุ่มไลน์นี้เสมอนะครับว่าดูกี่โมงอะไรยังไงเผื่อมีโอกาสเลื่อนนะครับอาทิตย์หน้าโปรแกรมโคตรเยอะ อาจจะต้องเลื่อนอนิเมะไปหมดเลยนะยกพวงเลยนะพูดไปก่อน อาทิตย์หน้าจะมี Marvel Zombie นะอนิเมะมาวันพุธ วันพฤหัสนี่ Alice in Borderland 6 ตอนโอ้โหอนิเมะอาจจะต้องยกพวงเลยนะ เลื่อนไปสัก 2-3 วันอะไรเงี้ยไม่แน่เหมือนกันเดี๋ยวจะแจ้งในกลุ่มไลน์แล้วกันว่าดูเวลาไหนอ่ะแล้วมันมีหนังโรงด้วยไงงานหนักชิบหายเลยอาทิตย์หน้ากู เห็นถ้าหลบแล้วใจหายน้องริโยใช่ไหมหลบน้ำเกือบน้ำแตก อารมณ์แบบเกลียดแต่ไหนก็รักเซนใช่ครับเชนซอแมนก็มา เชนซอแมนนี่ไม่แน่ใจว่าผมอาจจะมานั่งไลฟ์รีวิวกับเพื่อนๆนะในช่องนี้นะ ไม่แน่นะอาจจะ อยากนั่งคุยกับเพื่อนๆคนที่ดูอนิเมะมาด้วยกัน ใช่ไหมไหนๆก็ reaction มาด้วยกันแล้วมานั่งไลฟ์ดีกว่าไหม คนไม่ดูเยอะก็ไม่เป็นไรหาเพื่อนคุยอะไรเงี้ย ตามมาตามมาตาเม ดามาดามาดาเมเพลงแม่งโคตรติดหู ฟังช่วงนี้ฟังบ่อยมากเลยเพลงประกอบ Chainsaw Man The Movie เพลงอะไรนะ เพลงชื่อเพลงไอ้ Chainsaw Man นี่ชื่อเพลงอะไร อ้าวหายไปไหนวะเนี่ย ลิสกูเพลงหายไปเฉยเลย เพลง I List Out แค่นี้พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ผมอยากดูอยู่จะได้ถือโอกาสต่อ Disney Plus Marvel Zombie เป็นซีรีส์หรือตอนยาวเป็นซีรีส์รู้สึกว่าจะมีแค่4ตอนมั้งครับ ใช่ไหมแอดฟ็อก Marvel Zombie แต่แม่งขี้เกียจดูนะเอาจริงผมขี้เกียจดูว่ะ Marvel Zombie อ่ะ เหมือนมันทำต่อจาก What If ป่ะ ไม่แน่ใจอ่ะเห็นดูตัวอย่างแวบๆอ่ะ เหมือนมันจะต่อจาก What If เลยว่ะ ต่อกันไหมวะแอดฟ็อกถามแอดฟ็อกก่อน ขี้เกียจดูยังไงไม่รู้รูปแบบแอนิเมชันน่ะเหมือน What If เลยอ่ะ มี4ตอนเอง น่าจะดูวันพุธ จบได้เลย4ตอน อาโมตั้งค่าทีมไว้อย่างนั้นครับในกรณี ที่สมมติว่าอาโมแม่งใช้เปลี่ยนกลิ่นสลับตัวให้พวกเดียวกันเองเห็นเป็นมิตรเป็นศัตรูเป็นพวกแทนผมว่าน่าจะทำได้แม่งน่ากลัวชิบหาย โหถ้าได้อาโมมาเป็นพวกนี้เก่งชิบเป่งเลยนะ เพราะตั้งค่าจิงกิไว้อย่างนั้นเลยดีที่น่าจะมีคนพอต้านได้ถ้าไปตั้งทีมแบบที่ผมบอกไปคือสู้ยากชิบหาย Iris Out ใช่ครับแอบขี้เกียจดูเหมือนกันแต่ต่อจาก What If ขี้เกียจดูอ่ะมึงทำทำไมเนี่ย มึงทำทำไมเนี่ยนะ ว่างจังเลยนะ เหมือนตอนไอ้ Black Panther อะไรเงี้ย <laughs> มึงทำทำไมเนี่ยแต่มันก็สนุกดีนะ Black Panther เอามาขยายแน่ๆเลยสไตล์ภาพเดียวกันใช่น่าจะเอามาขยายอ่ะ ขอให้สนุกแล้วกันเดี๋ยวรอดูพร้อมกันแล้วกันมันพุธนะยังไงก็ดูครับยังไงก็มี Disney Plus ละอ่ะขอตัวไปดูฟุตบอลก่อนครับวันนี้ สวัสดีครับตามมาตา